สวัสดีค่ะ เรามาพบเจอกันนะคะแม่จ๋าช่วงที่น้องแก้วรีวิวสินค้าเลยค่ะแม่จ๋านะคะ ช่องแม่บีเอนจอยค่ะแม่ วันนี้เราเดินทางมาถึงที่ อี พี หนึ่งร้อยห้าสิบสาม กันแล้วผ้าซิวใส่แล้วสวยใส่แล้วเก๋รุ่นนี้เลยค่ะ เรียบหรูดูดีมากๆ เดี๋ยวลูกจะให้ดูใกล้ๆนะแม่นะ ว่า pattern นี้สวยขนาดไหนค่ะ นี่เลย ด้านหน้าของเขานะคะ จะเป็นงานแบบตัวแต่งระบายนะคะ ผูกโบได้เก๋มากเลยแม่รอบอก สี่สิบแปด นิ้วนะคะ แขนจะอยู่ที่ประมาณลูกใส่จะอยู่ที่ประมาณ สี่ ส่วน แต่ถ้าแม่ๆท่านไหนที่รอบอกแบบ สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ ขึ้นไปแบบนี้มันอาจจะอยู่ที่ประมาณนะคะ ข้อศอกแบบนี้สวยเก๋แน่นอนค่ะแม่นะคะ งานผ้าซิลเป็นเนื้อผ้าที่ผสมผ้าไหม บนเนื้อผ้าจะมีความเงาค่ะแม่ ความยาว ยี่สิบเจ็ด นิ้ว แล้วราคา สองร้อยสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะแม่ เหมาะสำหรับแม่ๆท่านไหนที่ไม่ชอบลวดลาย ที่ไม่ชอบอะไรที่แบบว่า เยอะๆอ่ะแม่นะคะอันนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆเลยค่ะเรียบหรูดูดีไปในตัวเลยค่ะแม่เดี๋ยวเรามาแนะนำสีกันนะแม่นะสีแรกกันเลยเดี๋ยวขอแนะนำตั้งแต่แถวแรกเลยนะแม่สีแรกตัวนี้ให้แม่แจ้งกับน้องแอดมินนะแม่นะว่าสีโอรสสีโอรสสวยแม่นี่เลยเทียบให้ดูเลยค่ะแม่แบบนี้ใส่สวยเก๋ทุกสีเลยนะคะตัวนี้สีโอรสค่ะต่อด้วยเลยนะจ๊ะแม่จ๋าจะมีสีฟ้าฟ้าก็คือตัวที่ลูกใส่คุณแม่ใส่แล้วแบบมันใส่สบายอ่ะมันดูสบายมันดูแบบเรียบๆนะคะง่ายๆแบบนี้คุณแม่สามารถใส่ทำงานใส่ออกงานได้ค่ะสีฟ้านะคะคือตัวที่ลูกใส่ส่วนตัวนี้นะคะแม่จ๋าคือสีชมพูชมพูก็สวยนี่เลยนะคะผ้าซิลแม่ถ้าแม่ดูแล้วอ่ะมันจะมีความเป็นคลื่นตัวนี้ไม่ใช่ว่าผ้ามีตำหนินะเขาจะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยค่ะคุณแม่ไม่ต้องพยายามรีดให้มันเรียบนะคะแม่จ๋าเพราะว่าเนื้อผ้าของเขามาแบบนี้อยู่แล้วนะคะตัวนี้สีชมพูค่ะต่อด้วยเลยจากคุณแม่จ๋าสีเขียวเขียวก็จะออกเป็นโทนแบบเฉดชาเขียวสีหวานๆน่ารักนี่แม่ตัวนี้สีเขียวค่ะใส่แล้วคุมสะโพกนะแม่นะสีเขียวต่อด้วยเลยนะคะอีกหนึ่งสีสีขาวแม่สีขาวผ้าไม่บางเนอะสามารถใส่ได้เลยแบบที่ไม่ต้องใส่ทับในก็ได้นี่ค่ะแม่จ๋าใส่เข้าวัดทำบุญงานบวชงานแต่งงานอะไรได้หมดค่ะแม่นะคะแม่จ๋าตัวนี้สีขาวแจ้งกับน้องแอดมินได้เลยคุณแม่ชอบสีไหนชอบสีอะไรของ อี พี หนึ่งร้อยห้าสิบสามนะคะแม่จ๋าเบอร์โทรศัพท์อยู่ตรงนี้นะ Line แอดก็อยู่ตรงนี้ค่ะแม่จ๋านะคะสะดวกทางไหนคุณแม่สามารถสั่งซื้อทางนั้นได้เลยร้านเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะแม่จ๋าโอนก็ได้ปลายทางก็ได้แล้วแต่คุณแม่สะดวกแต่ขอให้แม่นะคะรับสินค้าจริงๆนะคะไม่ยกเลิกสินค้าหรือว่าถ้าแม่ไม่สะดวกรับวันนี้แจ้งกับทางขนส่งเราสามารถเลื่อนกับขนส่งได้หนึ่งรอบต่อการจัดส่งสินค้านะคะว่าอุ้ยวันนี้แม่ไม่อยู่ลูกมาส่งให้แม่พรุ่งนี้พรุ่งนี้อ่าขนส่งเขาก็จะไปส่งสินค้าให้อย่างนี้นะคะแม่จ๋ายังไงฝากติดตามด้วยแล้วก็ ร้านเรานะคะแม่จ๋ามีไลฟ์สดในทุกๆวันนะคะยังไงฝากติดตามเข้าไปที่ช่อง YouTube ชื่อช่องแม่บี Enjoy กดติดตามไว้ค่ะวันไหนที่ลูกลงคลิปวันไหนที่ลูกไลฟ์สดนะคะเรามีไลฟ์สดในทุกๆวันอยู่ละสินค้าสวยๆสินค้าเก๋ๆเสิร์ฟให้กับคุณแม่ค่ะสำหรับ อี พี นี้หนึ่งร้อยห้าสิบสามฝากติดตามด้วยนะแม่นะแล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะคุณแม่จ๋ากราบสวัสดีจ้า